สวัสดีครับวันนี้เรามาส่งรถเข็นโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับตัวนี้เรามาส่งจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอลำดวนนะครับตัวนี้เป็นแผง mono half cell ตัวนี้แผงตัวใหม่นะครับตัวนี้ตัวนี้เพิ่งลองให้พี่แกเลยครับตัวนี้ดีมากเลยเท่าที่ผมดูคือครึ้มครับเวลาที่ลองครึ้มด้วยนะครับตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับครึ้มนะครับไม่มีเมฆเลยนะครับโอ้ไม่มีแดดเลยนะครับเห็นดวงตะวันไหมสี่โมงเย็นนะครับส่งไกลร้อยเมตรนะครับเนี่ยสายเป็นสายดับเพลิงแบบดีครับโอ้น้ำเต็มสายนะครับเนี่ยน้ำออกเต็มสายเลยขนาดครึ้มนะครับเนี่ย ผมแนะนำเลยครับแผงตัวนี้ mono half cell สองด้านตัวนี้นะครับห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับตัวนี้เป็นแผงใหม่นะครับตัวนี้ แผงใหม่เลย สุดยอดมาก ตัวนี้นะครับส่วนเหล็กก็เป็นเหล็กกัมมันไนนะครับก็เป็นโครงทำเป็นโช้คแบบพับได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำออกปลายสายนะครับตัวนี้ถ่ายให้ดูสดๆเลยนะครับตัวนี้ร้อยเมตรนะครับเนาะน้ำออกเต็มสายนะครับตัวนี้ เป็นไงครับพี่ <laughs> ขออนุญาตถูกใจไหมครับพี่เข้าท่าไหม เข้าใจอยู่นะครับพี่แกคนไม่ค่อยพูดอะไร แต่ว่าก็ถ้าแดดดีกว่านี้ในขนาดยังครึ้มนะพี่เนาะรับรองว่าปั่นได้ทั้งวันนะพี่เนาะ ใช่ใช่เลยพี่ขนาดครึ้มด้วยเนี่ย ครึ้มแล้วก็สี่โมงเย็นด้วยทั้งครึ้มทั้งสี่โมงเย็นเดี๋ยวผมพาไปดูปลายสายน้ำออกเนาะ อันนี้มันมันสั่นเดี๋ยวผมเดินช้าๆเนาะ พอดีโทรศัพท์มันสั่นผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาเนาะ ขออนุญาตพี่ๆด้วยนะครับถ้ามันสั่นเนาะ ตัวนี้ ดูนะครับดูไกลๆร้อยเมตรเลยนะครับเนาะ อันนี้ถ่ายสดๆเลยนะครับตัวนี้ร้อยเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ร้อยเมตรเนาะสายนู่นครับ สายส่งร้อยเมตรเลยนะครับตัวนี้สี่นิ้วครับ ซี ที แอล สี่นิ้วสเปคสองแผงแผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ mono half cell สองด้านตัวนี้เป็นแผงตัวใหม่เลยครับตัวนี้ ไฟแรงครับตัวนี้ขนาดครึ้มนะครับเนี่ยเห็นเห็นดวงตะวันไหมครับเนี่ย คือใครที่จะเอาไปสูบน้ำออกจากนาครับตอนนี้คือน้ำท่วมนะผมแนะนำเลยเนาะ ฝนตกปีนี้ฝนดีอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ข้ามรั้วน้ำมาจับก่อนแป๊บนึง เป็นรั้วน้ำมาจับเนาะ อ่ะตัวนี้นะ อันนี้น้ำออกนะครับน้ำออกเต็มสายนะครับเนี่ยน้ำออกเต็มสายนะครับ สายดับเพลิงแบบดีนะครับสายส่ง พี อี ดับเพลิงแบบดีนะครับ ตัวนี้นะครับเราลองก็ประมาณห้านาทีแล้วครับ นี่พามาดูเลยนะครับ ตัวนี้พามาดูนะครับเห็นนะครับ ร้อยเมตรนะครับเนี่ย โอ้น้ำออกแป๊บเดียวนะ น้ำออกเต็มท่อนะครับตอนนี้ครึ้มนะตัวนี้อู้ไกลใช่ไหมเห็นพี่เห็นไหมพูดร้อยเมตรนะครับสายโค้งมานี่เลย ร้อยเมตรนะครับเนี่ย น้ำออกเต็มสายนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้น้ำออกอันนี้ครึ้มนะครับถ้าถ้าถ้าแดดไม่ครึ้มน้ำจะฟุ้งไกลกว่านี้อีกครับอันนี้มันยังครึ้มครึ้มอยู่นะครับมันมันครึ้มทั้งครึ้มทั้งสี่โมงเย็นด้วยนะ น้ำออกครับแป๊บเดียวเลย น้ำออกเต็มสายนะครับ ตอนนี้ถ่ายให้ดูสดๆเลยนะครับเนาะพี่แกทำฟาร์มวัวคือตอนนี้คือปัญหาที่เกษตรกรเราเจอก็คือฝนตกหว่านข้าวแล้ว คือข้าวไม่ไม่เกิดข้าวเน่าเนาะเราต้องสูบน้ำออกเพื่อหว่านใหม่เนาะ อันนี้คือให้ดูสดๆเลยนะครับ ตัวนี้ส่งไกลร้อยเมตรเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ส่งไกลร้อยเมตร เห็นไหมครับ ตัวนี้ส่งไกลร้อยเมตรเลย เห็นไหมครับผมนู่น นะครับร้อยเมตรเลย ให้ดูชัดๆเลยนะครับร้อยเมตรเลย โอเคนะครับ ส่งไกลเป็นร้อยเมตรเลย นะครับผม ครับผม เลยครับยอดครับตัวนี้สุดยอด ถ้าใครสนใจนะครับผมก็ทักแชทนะครับหรือว่า โทรสอบถามได้เลยนะครับผมก็จะมีเบอร์โทรตรงไลน์แล้วก็ตรง หน้าอ่า YouTube นะครับก็จะมีตรงตรงลิงก์นะครับตรงตรงชื่อเนาะจะมีไลน์แล้วก็เบอร์โทรโทรสอบถามได้นะครับ ตอนนี้เป็นสเปค อ่าสเปค สองแผงนะครับแบบพับได้นะครับเป็นไดโวนะครับไดโวสี่นิ้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามรั้วน้ำมาจับก่อนแป๊บนึง อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถเข็นใหม่ อันนี้พี่แกสูบน้ำออกผมว่าวันเดียวครับไม่ถึงวันหรอกน้ำหมด น้ำออกเยอะดิ สูบผมว่าสูบพรุ่งนี้ทั้งวันน่าจะลดพี่ผมว่าน่าจะไม่เหลือหรอก เท่าที่ดู ครับผมน่าจะแดดออก วันนี้มันออกบ่ายๆแต่ว่าถ้าถ้าถ้าประมาณนี้ผมว่าทั้งวันก็น่าจะไม่เหลือละ อันนี้ของพี่หมดเลยป่ะครับจนถึงนู่นเลยจนถึงต้นไม้เลยป่ะครับ โอ้โหแบบเยอะเลย โอ้ตรงนู้นก็มีเลยครับไม่ใช่เหรอพี่ โอ้ของมีโคกหนองนาด้วย มานะพี่แกทำเยอะนะครับทำ ทำฟาร์มวัวด้วยแล้วก็ทำนาโอ้เยอะครับ พื้นที่แกเยอะ ก็ตรงนู้นแกก็มี submerse นะครับตรงไกลๆเนาะจอบาดาลแล้ว อันนี้นะครับ ให้ดูเลยนะครับนี่ นี่นะครับโครงเหล็กกัมมันไนนะครับตัวนี้เข้าสายเข้าอะไรให้แบบดีนะครับตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้สเปคโมเดลสองแผงนะครับตัวนี้อ่ะ อ่าผมขอแนะนำช่องทางติดต่ออีกทีนะครับอ่า ช่องทางติดต่อถ้าเป็น YouTube ก็โทรมาเลยครับหรือว่าอ่าฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับที่เบอร์เบอร์โทรนะครับแล้วก็ถ้าเป็น TikTok ก็ให้ไปดูตรงโปรไฟล์นะครับ TikTok คืออ่า เจ พี Solar Cell นะครับไปดูใน TikTok นะครับหรือว่า ให้คลิกไปดูตรงโปรไฟล์จะมีอ่าเบอร์โทรหรือว่า add ไลน์มาก็ได้ที่เบอร์โทรมาสอบถามได้นะครับมาขอคำปรึกษาได้ครับไม่จำเป็นต้องซื้อของกับเราได้ครับเราพร้อมให้คำแนะนำนะครับผม ครับฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันโอกาสหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ